สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่น้องค่ะปี 2568 นะคะ ปีงูเล็กนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องคะต้องขออภัยด้วยนะ คุณป้าหมอไม่ได้ลงคลิป1วันเนื่องจากว่าเสียงดังมากนะเขาฉลองนะคะ ปีใหม่กันนั่นเองค่ะพี่น้องคะปีหนึ่งหนึ่งครั้งเนาะและคุณป้าหมอก็ถือโอกาสหยุดนะคะ พี่น้องคะเอาอย่างนั้นกันแล้วก็ต้องขออภัย แล้วก็ในวันนี้ขออนุญาตรวมคลิปนะดวงใครเฮงมีโชคลาภและดวงรายวันเพื่อเป็นแนวทาง เข้ามาแล้วขอกำลังใจกันเหมือนเดิมนะไม่ว่าจะปีไหนก็แล้วแต่นะคนละ1ไลค์1แชร์กดติดตามด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าและใครต้องการที่จะนะคะดูดวงส่วนตัวนะเช็คดวงปี 2568 กันนะคะทัก ID ไลน์เนาะเอาอย่างนั้นกัน แล้วก็ผิดพลาดประการใดที่ผ่านมาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่น้องคะขอโทษขออภัยทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจนะคะ พี่น้องคะให้ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ ให้กับคุณป้าหมอก็แล้วกันนะคะ พี่น้องนะและก็จะพยายามปรับนะคะ ปรับปรุงตัวเองเท่าที่ปรับได้นะคะ ขอกำลังใจกันเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องนะ กดนะคะ ติดตามกดไลค์ให้หน่อย และก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ พี่น้องนะ เพื่อเปิดการมองเห็นนั่นเองนะ เราก็จะได้อยู่ยาวๆต่อๆไปในปี 2568 นั่นเอง เอาละค่ะ เพื่อไม่เสียเวลาเรามาทำนายดวงใครเฮงและดวงรายวันกันเลยนะคะ ประจำวันที่ 2 นะคะ มกราคม 2568 นะคะ ตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์นะคะ ดวงโดยรวมในวันพรุ่งนี้ นะคะ ดวงโดยรวมในวันพรุ่งนี้นะคะ เริ่มต้นปีนะคะ รู้สึกว่าจะปล่อยวางเข้าใจชีวิต ประสบการณ์ชีวิตมีเยอะนะคะ และทุกอย่างนั้นค่อนข้างที่จะตั้งดีและลงตัว ในวันพรุ่งนี้ขึ้นไพ่ Devil นะคะ พี่น้องคะถ้า Devil นั้นเนี่ยบอกว่าเสี่ยงได้นะคะ เสี่ยงได้แต่อย่าเกิดความโลภนะคะ ทุกอย่างนะคะ เราต้องไม่ประมาทว่าอย่างนั้นนะพี่น้องวันอาทิตย์มีโอกาสนะคะ เริ่มต้นปีมีโอกาสการเงินเข้า มีโชคมีลาภเข้ามานะคะ และมีโอกาสที่จะออกรถใหม่ได้ด้วยนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ แสดงว่าดวงเปิดจริง ๆนะคะ แต่สิ่งที่ต้องเตือนนะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ อย่าผิดกฎผิดระเบียบผิดศีลผิดกฎหมายไม่ได้เลยเห็นไหมคะนี่นะเพราะว่าขึ้นไพ่พระฤาษีคู่มาด้วยกับ Devil นะเป็นการเตือนนะพี่น้องวันอาทิตย์ ทีนี้ถามว่าในวันพรุ่งนี้เราจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงน่ะได้อยู่ และเลขแนวทางเลขนำโชคนั้นคือเลขอะไร ก็มาจากไหนก่อนอะว่าอย่างนั้นมาจากไหนก่อนนะคะเขาบอกว่ามาจาก สิ่งที่เราขอพรนะคะ ครูบาอาจารย์หรือมาจากการทำบุญให้ทานก่อนหน้านี้ส่งท้ายปีนะคะ พี่น้องจ๋าหรือมาจากเลขที่เราเฝ้าก็ได้นะเพราะว่าขึ้นไพ่ The Star นะคะ ก็จะเป็นตัวเลขนำโชคให้กับเรา ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข917และก็5ค่ะ9 1 7 5ค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์ขอให้โชคดี ปีใหม่นะคะ พี่น้องจ๋าโอเค มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะ ในวันพรุ่งนี้เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันจันทร์ขึ้นไพ่ดีค่ะนะคะไพ่ดีทั้งหมดเลยนะดีโดยรวม เช่นนะคะ ต้นปีนี้และโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงนะคะ สิ่งดีๆเข้ามาโยกย้ายเปลี่ยนที่ทำงาน เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย และเป็นไปในทางที่ดี ครูบาอาจารย์นะคะ หรือไม่ก็องค์เทพที่เรานับถือผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันจันทร์เป็นอย่างดีนะคะ และก็พี่น้องวันจันทร์นะคะรู้ว่ามีพลังมีไฟ และก็ปัญหาต่างๆนั้นโดนจัดการโดนแก้ไข และมีเงินเข้ามีโชค มีลาภเข้ามาค่ะ พี่น้องวันจันทร์ถือว่าดีโดยรวมนะคะ พี่น้องคะในวันพรุ่งนี้อนุญาตให้เสี่ยงได้นะใครจะเสี่ยงก็ตามนะคะแต่ว่าเราก็ต้องดูกำลังของเราด้วยนะคะ พี่น้องวันจันทร์ถ้าถามว่าเลขนำโชคมาจากไหนก็บอกว่าอาจจะเป็นเลขเก่าของเราที่เคยได้รับโชคลาภนะคะหมุนเข้ามาก็ได้ค่ะนะคะหรือเลขที่บ้านก็ได้ค่ะ พี่น้องวันจันทร์ส่วนเลขหน้าไพ่ให้พี่น้องวันจันทร์เลขอะไรคะมีเลข14นะคะ แล้วก็81 14 81ค่ะ พี่น้องวันจันทร์ระวังเลขเบิ้ลนะคะ ถ้าจะเบิ้ลก็จะเบิ้ล11และ44ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันอังคารนั้นค่อนข้างเครียดตึงเครียดหรือเปล่าคะพี่น้องคะนะคะ หรือไม่ก็ฉลองกันหนักๆหรือเปล่า ไม่สบายปวดหัวปวดไมเกรนไหมคะหัวห้อยหัวทิ่มเลยนี่ความดันไขมันระมัดระวังด้วยนะคะ มีโอกาสกำเริบได้ ระวังอารมณ์ด้วยค่ะ แต่ดีเด่นมากเลยในเรื่องของการเงิน ในวันพรุ่งนี้คุณจะมีโชค มีลาภเข้ามา มีเงินก้อนโตๆเข้ามือ เงินสดๆนะคะ แต่เหมือนทุกขลาภนะคะ เหมือนกับว่าได้เงินเสียเงินนะคะ พี่น้องคะถ้าเป็นแบบนี้นี่มีเงินเข้าแน่นะ พี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ แต่คุณจะเพิ่งใช้ คุณจะต้องไปทำบุญให้ทานก่อนว่าอย่างนั้น เติมน้ำมันตะเกียง บริจาคค่าน้ำค่าไฟนะคะ แก้เคล็ดให้กับตัวเองหน่อย จะได้ไม่เป็นทุกขลาภนะคะ พี่น้องจ๋า แต่ขอบอกเลยว่าเสี่ยงได้และมีเงินเข้าแน่ค่ะ พี่น้อง ลดในเรื่องของความวิตกกังวลกดดันตัวเองนะคะ และก็วางปัญหาไว้ก่อนถ้ามีนะ พี่น้องวันอังคาร ไม่อย่างนั้นเราก็จะไม่มีเงินเข้านะคะ นี่ ถามว่าเลขนำโชคมาจากไหนล่ะ เป็นตัวเลข ก็อาจจะเป็นตัวเลขประจำตัวของเราไกด์ไลน์เดียวพอค่ะพี่น้อง หรือเกิดจากความฝันของเราก็ได้ ส่วนเลขหน้าไพ่พี่น้องวันอังคารเลขอะไร มีเลข12 95 12 95ค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พุธกลางวันนะคะมีความรู้สึกว่าฝืดเงินเนาะนี่นะ บอกว่าโอ้ยใช้จ่ายนะคะ ในปีใหม่นี่เยอะไปหน่อยนึงหรือพยายามที่บริหารจัดการสิ้นปีเนี่ยมีค่าจ่ายเยอะมีหนี้สินเยอะต้องชำระปิดงบปิดยอดไม่ค่อยที่จะลงตัว แล้วมีความรู้สึกว่าอึดอัดกดดันตัวเองนี่เห็นไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราหวังหรือเรากังวลไปเองหรือเปล่านะคะพี่น้องวันพุธกลางวันคะถ้าขึ้นแบบนี้เนี่ย เงินจะเข้ามีโชคมีลาภหรือลงทุนอะไรเอาไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะก็จะมีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วนะมีโบนัสนะคะเงินเดือนเพิ่มนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันเยี่ยมนะคะพี่น้องคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คืออย่าหาความทุกข์ใส่ตนเองอย่าหาความเดือดร้อนใส่ตนเองสุขภาพดูแลตัวเองด้วยเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตานะคะในวันพรุ่งนี้เมื่ออนุญาตให้เสี่ยงแล้วเขาบอกว่าเลขอะไรล่ะ ไกด์ไลน์เดียวเป็นเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะนั่นเลยส่วนเลขหน้าไพ่ให้พี่น้องวันพุธกลางวันเลขอะไรคะมีเลข48และก็18ค่ะเลขเบิ้ลเนาะ48และก็18ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะพี่น้องคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะฉลองปีใหม่กันหนักๆนี่ยังฉลองกันไม่เลิกใช่ไหมคะเลิกได้แล้วทำงานค่ะนะคะเยี่ยมมากเลยดวงเปิดนะคะพี่น้องคะดวงเปิดนะปัญหาอะไรที่ผ่านมาในปี 2567 พี่น้องวันพุธกลางคืนแก้มันได้แล้วเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะมีโอกาสขยับขยายในส่วนของกิจการการงานเลื่อนเป็น step เลยสำหรับปี 2568 โดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้ห้ามคิดย้อนหลังคิดถึงความหลังนะคะพี่น้องคะคิดลบอะไรที่มันผ่านไปแล้วขอให้ผ่านไปกับปีเก่าก็แล้วกันนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะไม่มีอะไรค่ะเยี่ยมเลยค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะวนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมี31แล้วก็85 3185ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะ คราวนี้มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้โอ้โหนะแสดงความยินดีด้วยนะขึ้นไพ่ดีเยี่ยมเลย The Sun นะคะพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์โชคดีในเรื่องของกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวหุ้นส่วนนะคะและก็นะ โชคดีนะคะอาจจะเกิดรักกวนในกรณีที่น้อยๆกับคนรักนะคะสิ้นปีแล้วนะคะและปีใหม่โดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปพี่น้องวันพฤหัสบดีเปิดดีทุกเรื่องเพราะว่าหนักๆมามากแล้วนะคะในปี 2567 เนี่ยย่ำแย่ย่ำแย่ว่าอย่างนั้นต่อไปนี้คุณไม่ต้องกลัวแล้วนะคะพี่น้องขานะถ้าขึ้น The Sun เนี่ยดวงเปิดสุดเลยนะคะมุ่งมั่นตั้งใจมีพลังเข้านะพี่น้องวันพฤหัสบดี ถามว่าเลขนำโชคมาจากไหนเลขที่บ้านเลยค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข 74196 5 ตัวนะคะ74196ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกัน พี่น้องวันศุกร์นั้นว่ายังไงคะ พี่น้องวันศุกร์ก็ดีดีค่ะแต่ว่ามีความลังเลสงสัยอึดอัดกดดันตัวเองหรือมีโอกาสดีๆเข้ามา2ทางเลือกและให้เราเลือกนะคะเราก็ต้องเลือกล่ะค่ะเอาเรื่องที่ดีที่สุดก็แล้วกันเนาะมีเกณฑ์เดินทางไกลถึงต่างประเทศได้ด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้มีข่าวดีมีโอกาสเดินทางไกลและมีโชคมีลาภนะคะและก็ไพ่เศรษฐีนีขึ้นราชินีขึ้นนะคะไพ่ราชาถ้วยขึ้นมีผู้หลักผู้ใหญ่คนรักให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีนะคะนี่ ฉะนั้นแล้วพี่น้องวันศุกร์ขาดวงเปิดเหมือนกันตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ถ้าขึ้นไพ่แบบนี้ถามว่าเสี่ยงโชคได้ไหมได้ แต่เราก็อย่าลังเลสงสัยอย่าเอาเป็นเอาตายเอาว่าอย่างนั้นนะคะ มีเงินเข้าแน่ค่ะพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้ ถามว่าเลขนำโชคมาจากไหนล่ะมาจากเลขพาหนะของเราไกด์ไลน์เดียวพอค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข2 7 3 5 2 7 3 5ค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์ว่ายังไงคะพี่น้องวันเสาร์นั้นนะคะพี่น้องวันเสาร์เขาบอกว่าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีจบเริ่มต้นใหม่บุญเกื้อหนุนสิ่งที่พี่น้องวันเสาร์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสัมมาอาชีพนะคะ ทำมาตลอดทั้งปีนะส่งผลดีตั้งแต่ต้นปีโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้เทวดาอำนวยพรรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีเรื่องงานมีโอกาสเริ่มงานใหม่นะคะเปิดกิจการใหม่นะคะมีหุ้นส่วนที่ดีว่าอย่างนั้นนะคะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามามีตำแหน่งงานเพิ่มนะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังค่ะพี่น้องค่ะระวังเรื่องสุขภาพนะสุขภาพดูว่าเราจะอ่อนแออ่อนเพลียมาตั้งแต่ปี 2567 แล้วนะคะ ฉะนั้นแล้วในปี 68 เนี่ยบางท่านก็อาจจะไม่ได้หยุดปีใหม่นะทำงานยาวๆแต่ว่าหลังปีใหม่นั้นเนี่ยเขาบอกว่าหยุดพักผ่อนซะบ้างนะคะพี่น้องค่ะหาเวลาพักผ่อนพักร่างดูแลตัวเองบ้างสำหรับพี่น้องวันเสาร์ โชคลาภมีไหมมีค่ะพี่น้องค่ะนะคะเสี่ยงได้ถามว่ามาจากไหนล่ะโชคลาภมาจากเลขที่เราเข้ามาจากทางไกล มาจากออนไลน์ก็อาจจะมาจากคลิปนี้ก็ได้นะคะพี่น้องวันเสาร์นะเอาอย่างนั้นกันเลข หน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมี2 0 6 4 2 0 6 1 4 2 0 6 1 4ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ เอาละค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขภาพแข็งแรงและในวันพรุ่งนี้ขอให้มีโชคมีลาภนะคะหนักๆนะคะรางวัลใหญ่ๆเข้ามือค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ